โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ได้มาอยู่กับผม Solo Game Channel นั่นเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราจะมาสอน แก้แบนสำหรับคนที่ยังไม่ถูกแบนนะครับ ก็คือ เดี๋ยวพูดเร็วไม่ได้ ก็คือผมจะอธิบายแบบช้าๆนะครับ ก็คือ คนที่ถูกแบนก็จะมีวิธีแก้อีกแบบหนึ่งเอ้ย คนที่ยังไม่ถูกแบนนะครับ มันจะมีวิธีแก้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันถูกแบนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมใส่โค้ดปั๊มตังปั๊ม EXP แล้วก็ ปั๊ม เนี่ยถูกละ เนี่ย อันหนึ่งครับ ติ๊กตัวล่างติ๊กบน โอเคฮะ ถ้าผมพูดไม่ชัดต้องขออภัยนะ โอ้โห โอเคฮะขออนุญาตปิดเสียงไปเลยแล้วกันเปิดสักนิดแล้วกันนะ โอเคฮะจากที่ใส่แล้วเอาทิ้งได้เลย เฮ้ยเหมือนอ้าว โอเค นะครับ โอเค ก็จะมีเอา XP คูณ2ไปได้นะครับ แล้วก็ สมบัติครับ ดูดอย่างเดียวเลยครับ ใช้ ไอตัวแพทนี่ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ตามอัธยาศัยครับ แนะนำไม่ใช้ตัวนี้ไม่ก็ ตัวนี้ครับช็อกโกดรอปนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะเพื่อความไวของการปั๊มนะครับ ใครที่มีตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับ แล้วก็แนะนำไม่ใช้เบคเบอรี่ครับ ห้ามวิ่งผัด แล้วก็ห้ามเอาอย่างอื่นไปนอกจากนี้นะครับ โอเค ไปฮะ เพิ่มเสียงสักนิดนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยอีกแล้วนะครับ โอเค เน็ตช้าต้องขออภัยอีกครับ ไอ้เหี้ย ไปกดออกเฉยเลย โอเคมาแล้วฮะ เราจะปล่อยให้มันวิ่งไปครับ ผมจะวิ่งให้มันถูกแบนนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบไอ้นี่นะครับ ก็คือแบบ ยังไงบังคับให้หยุดนะ ถ้าใครรู้แล้วก็ รู้นะครับ รู้ไปฮะอย่าด่า ก็ใครผมมาบอกนะครับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่ามัน แก้ได้นะครับ คนที่ ยังไม่ถูกแบนนะครับ คนที่ถูกแบนแล้วก็ต้อง ทำใหม่ฮะแค่นั้น โอเคฮะ แล้วก็จะวิ่งไปนะครับ ขออนุญาตลดเสียงครับ เก็บไปเรื่อย นี่ฮะ ความไวของตัวนี้ก็เยอะเหมือนกัน ปั๊ม XP ปั๊มเวลกับ เงินได้นะครับ ถ้าผมไม่เอาเงินนะ ผมเอาคะแนนเนี่ยจะสุดยอดเลยนะ โค้ดตัวเนี้ย ถ้าผมเอาเงินออกอะ 63อะ เดี๋ยวหาโค้ดดีๆให้ท่านผู้ชม เนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆ โค้ดนี้ห้ามเกิน 75,000 นะครับ ผมจะเอาให้มันเกินนะครับ ให้มันถูกแบนนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับ รอไม่นานครับ ตรงนี้แนะนำให้วิ่งกระโดดกระโดดขึ้นไปครับ เพราะว่าคะแนนอยู่ข้างบนครับ ไอตัวฟ้าๆเนี่ย โอเคฮะ 41,000 แล้วครับ รอแป๊บนึงนะครับ คลิปอาจจะนะจะยาวหน่อยนะฮะ เพราะผม ไม่ได้ตัดนะครับ 50,000 แล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ผมจะไม่พยายามอย่าขึ้น ไอ้ บนสวรรค์นะครับอย่าขึ้นสวรรค์นะมันไอ้นี่เสียเวลาเฉย อ้าวเหี้ยโดดข้ามเฉย โอเคฮะ ไปเรื่อยๆ 60,000 แล้วครับ นี่ฮะถ้าเงินถึงประมาณ 55,000 ก็พอครับ มันจะมีเงินคูณ 10% ครับ มันจะได้ประมาณ 60,000 กว่านะครับ แนะนำให้หยุดตั้งแต่ 50,000 ครับ เนี่ยแค่นี้ก็หยุดได้เลยอะ ถ้าหยุดแบบนี้ก็ถูกแบนเลยนะครับ มัน 60,000 เอ๊ยยังไงก็ถูก เดี๋ยวจะให้เยอะกว่านี้นะครับเพื่อความแน่ใจว่าผมจะถูกแบนนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยนะครับ โอ้โดดข้ามอีกแล้ว 74,000 แล้วครับ โอเคฮะผมจะหยุดนะครับ รับรองว่าถูกแบน100% ครับ 81,000 ครับ รอแป๊บนึงครับ อย่าเพิ่งกดตกลงครับ เห็นไหมขึ้นละ ท่านผู้ชมก็กด อย่างเงี้ยฮะ กดตัวนี้ ข้อมูลแอปพลิเคชัน แนวข้างก็ได้ปะ ใช่จังวะ ไปฮะ ให้ท่านผู้ชมกดบังคับให้หยุดนะครับ ดูไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้ครับ โอเคฮะ แล้วก็กดค้างอีกครับ ตัวโฮมเนี่ยครับ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ แล้วก็ เข้าไปในคุกกี้รันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะไม่ถูกแบนนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณถูกแบนนะครับ เพราะว่า มันจับได้ครับ ห้ามเกินเท่าไหร่ก็ห้ามเกินเท่านั้นนะครับ โอเค เข้าไปครับ มันยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับมันจะมี อีกครั้งหนึ่งนะให้เราทำนะครับ เพื่อความแน่ใจว่าเราจะไม่ถูกแบนครับ รอแป๊บนึงครับเน็ตช้ามากๆเลย รอแป๊บนึงครับ มันช้ามาก เห็นบอกนะเนี่ย ทูมูฟเดี๋ยวนี้โคตรช้ากินเงินด้วย โอ้โห เนี่ยถ้ามันโหลดข้อมูลจากไลน์ มันจะถูกแบนใช่ไหม สำหรับบางคน ของผมไม่ถูกครับมันเข้าได้ เพราะว่าผมบังคับให้หยุดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูตั้งแต่ต้นนะครับ เอาง่ายๆนะครับ โอเคฮะเข้าเกม ยังไม่ไหม้ แป๊บนึงครับ เสียงผมออกจะแตกนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้แดกน้ำเลยนี่ฮะถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ กดตกลงครับ แล้วก็ต้องรอหน่อยครับเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้อีกครับ แล้วก็ทำแบบเดิมครับ ข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับ บังคับให้หยุดนะครับ รอแป๊บนึงครับให้มันคำนวณก่อน กดไปเลยก็ได้ครับ จะเครียดรอ ไม่แน่ใจว่ามันจะหยุดได้เปล่า นี่ครับสไลด์ออกนะครับ ให้ท่านผู้ชมเอา เกมแฮกเกอร์เข้าไปด้วยเลยครับรับรองว่า มันจะไม่ขึ้นอีกถ้าเราไม่ได้ตังค์มันก็ไม่โดนแบนนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเข้าเกมได้ก็ขอจบคลิปนะครับ ผมก็จะสอนง่ายๆแค่นี้ครับ สำหรับคนที่ โดนแบนแล้วก็ไปกดตกลงกดไปมั่วๆมัน ก็โดนครับ เอาง่ายๆนะ ให้แนะนำใช้วิธีผมนะครับมันจะสามารถ ปลดได้สำหรับคนที่ยังไม่ถูกแบนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูอีกครับ ผมก็สอนให้เข้าใจสุดๆแล้วเนี่ย ช้าๆครับ9 นาทีละ เร็วๆชัวร์ โอเคฮะเข้าได้แล้วครับ บังคับไม่หยุดนะครับคือหนทางเดียวรอดของคุณนะครับการที่ถูกแบนนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกัน เนี่ย เงินเราจะไม่ได้นะครับ แต่ เราจะไม่ถูกแบน แล้วเราจะไม่ได้ตังค์แล้วก็คะแนนเมื่อกี้มานะครับ เพราะว่า เราบังคับให้มันหยุดก็คือคะแนนพวกนั้นมันจะหายไปแต่เราต้องทำ2รอบนะครับ โอเคเข้าใจง่ายๆนะครับโอเคครับ อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะหาเทคนิคดีๆและคลิปหน้าผมจะมาสอนปั๊ม โค้ด คะแนนแล้วก็คะแนนกับ XP ครับ ต่อไปก็จะมาปั๊มเงินครับโอเค ขอจบคลิปครับ